สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้เป็นคิวของสุดยอดรถ crossover เท่ๆ จากค่าย มาสด้า ฮะ ปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2021 Mazda CX-30 2.0 C ใหม่ 60,000 Mazda CX-30 นะฮะ รถเก๋งในสไตล์ Hatchback กึ่ง Crossover ฮะว่าอยู่ใน segment เดียวกับ HRV ฮะ แต่ถ้าใครรักใครชอบ Mazda ต้องจัดตัวนี้แล้ว 2021 CX-30 2.0 C ใหม่ 60,000 ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะ รถใหม่ป้ายแดง 989,000 บาทฮะ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับนะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคามาด้วยสีเทาสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้าฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่าล้างขึ้นมาแล้วสภาพสวยขนาดไหนนะฮะมากระจังหน้า CX-30 ออกแบบได้เท่มาก ด้านในนี่เป็นลายกริดสีดำนะฮะสวยๆแบบนี้โลโก้ใหญ่ๆล้อมกรอบด้วยโครเมียมว่าใช้โครเมียมยาวและใหญ่ตลอดทั้งแนวเลยสวยมากนะครับไฟหน้านะครับแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ก็ได้ไฟโปรเจคเตอร์ฮะแล้วโคมไฟก็ถือว่ายังใสยังสวยปิ๊งเลยนะฮะ นะครับส่วนด้านล่างนี่จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะโอ้โหมาแบบเท่ๆเลยนะครับมีสเกิร์ตให้ด้วยด้านหน้าเป็นแบบ built-in เลยนะฮะสเกิร์ตมาแบบในตัวเลยนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งถือว่ายังสวยยังใสยังใช้ได้เลยนะครับสีสันที่เห็นนี้เป็นผิวพรรณที่เจ้าของเดิมให้มาเลยนะฮะล้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเท่าที่ดูฝากระโปรงเนี่ย มีสะเก็ดหินกระจัดกระจายหลายจุดนะครับมีขนแมวนิดหน่อย ดูแล้วชิ้นนี้อาจจะต้องเก็บสีให้นะฮะพอจบคลิปนี้แหม่เสียดาย โดยรวมรอยไม่ใหญ่นะฮะแต่เยอะกระจายหลายจุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวชิ้นนี้เข้าหูสีเก็บสีให้นะครับฝากระโปรง ส่วนกันชนดูแล้วเรียบร้อยไม่น่าจะต้องทำอะไรนะกันชนขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวแล้วกันนะครับกันชนค่อนข้างสวยอยู่แล้วโอเคไม่ต้องทำอะไรแถบขวาฮะสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มา นะครับตอนนี้ถือว่าดูดีนะครับดูดีก็ดูโดยรวมผิวพรรณฝั่งนี้ใสสวยนะครับดูแล้วไม่ต้องทำอะไรฝั่งนี้ เคาะไปยังบางยังใสนะครับ ริ้วรอยดูแล้วไม่เยอะฮะฝั่งนี้ตกแต่งด้วยกาบพลาสติกสีดำด้านตลอดทั้งแนวเลยสวยมากกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆด้วยมือจับรุ่นนี้มี Smart Entry ให้ด้วยนะฮะเจ้าของเดิมแถมฟรีมาให้เราเรียบร้อยเลยหลังคาก็สวยดูแล้วไม่ต้องทำอะไรเช่นกัน นะเคาะไปยังบางยังใสใช้ได้นะครับล้อกันต่อฮะล้อแม็กรุ่นนี้ตัว C ก็จะให้เป็นแม็กสีเทาดำ hyper แบบนี้ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะฮะล้อแม็กหลังขวาถือว่าสวยเลยนะครับริ้วรอยแทบจะไม่มีไม่ได้มี การเบียดฟุตบาทอะไรยางโยโกฮาม่าพร้อมตัวรถนะฮะเบอร์ 21565 R16 นะครับยางปี 2021 นะครับพร้อมตัวรถจากโรงงานนะแต่ยางโยโกฮาม่านี่อายุการใช้งานเขาค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นดอกยังเหลือเยอะ ไปตามนี้นะฮะดอกยังเหลือพอสมควรก็ได้อีกสัก2 ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามนะไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไร นะครับล้อหน้าขวาล่ะเป็นไงหน้าขวาก็สวยนะฮะใช้ได้โดยรวมถือว่าโอเคเลย มีกันนิดหน่อยนิดเดียวดูแล้ว แทบไม่สะเทือนอะไรโดยรวมก็ไปตามนี้ได้เลยนะฮะยางโยโกฮาม่าปี 2021 นะครับพร้อมตัวรถนะฮะดอกสวยดอกลึกดอกค่อนข้างเต็มนะฮะ ได้อีกสัก2 ปีสบายๆนะครับ สะโพกหลังขวาฮะมาเม็ดอาร์คฮะ สวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในล่ะก็สวยเดิมๆใสๆนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะฮะ ซอกประตูขวาด้านในน็อตเดิมหมดไม่มีขยับไม่มีรอยถอดแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ขวานะฮะ สติกเกอร์เรียบเนียนฮะแผ่นเพจเรียบเนียนไม่มีงัดแงะอะไรผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง MM8DM ลงท้ายด้วย W115320 นะครับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดนะฮะสวยงามนะครับ เสาหน้าขวาเป็นอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยนะฮะ ซอกประตูแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะฮะก็จะมีสปอยเลอร์มาให้เป็นสีดำเงาเท่ๆแบบนี้นะฮะก็ยังสวยดูดีมีไฟเบรกด้วยนะฮะกระจกมีฟิล์มมีไล่ฝ้ากระจกเดิมของ Mazda นะครับไฟท้ายสวยมากฮะดีไซน์ออกมาได้ดีดูล้ำดูเท่มากๆนะครับขวาสวยครับ ซ้ายก็สวยนะครับกันชนดูแล้วสวยครับเรียบร้อยฝาท้ายก็เรียบร้อยครับดูแล้วไม่ต้องทำอะไรด้านท้ายนี่สวยหมดนะครับกันชนด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกสีดำ ด้านแบบนี้ฮะสวยมากได้ท่อไอเสียคู่ด้วยฮะโอ้สุดยอดเลยนะครับ ฝาท้าย รู้สึกจะเป็นใช้มือ ไม่มีไฟฟ้านะครับ <laughs> ตัวนี้ไม่มีไฟฟ้าโอเคเปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังนะฮะสวยงามสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามฝากระโปรงท้าย มีถอดหรือเปล่าเดี๋ยวดูให้นะ ฝาท้ายเดิมครับไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะฝาท้ายเดิมฮะไม่มีถอดไม่มีพ่นอะไรตะเข็บแห้งสนิทฮะเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์อยู่ครบนะครับแนวซิลิโคนด้านหลังเดิมๆนะครับสวยๆนะครับเดิมๆแห้งๆนะฮะ ด้านล่างมี ถาดรองกันกระแทกมาให้ด้วยขอบคุณมากนะครับพรมพื้นก็ยังสวยนะฮะยังสวยยังเนียนยังใสยังดูดีนะครับเปิดมาแล้วมีล้ออะไหล่ให้เป็นล้อกระทะนะฮะ อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงไรมีให้ครบนะฮะด้านใต้อ้าวเดิมหมดนะฮะแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม ขออนุญาตยกให้ดูเล็กน้อยนะด้านหลังเดิมหมดครับแนวซิลิโคนเดิมหมดผิวพรรณแห้งสนิทไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรแห้งๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ มาต่อแถบซ้ายกันเลยครับผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาแถบนี้ก็ถือว่าดูดีครับถือว่าสวยถือว่าใสกับพลาสติกด้านล่างก็ยังสวยนะครับดูแล้วก็ไม่น่าจะต้องทำอะไรนะครับ นะหน้าซ้ายอาจจะมีขนแมวนิดหน่อยแต่ดูแล้วน้อยมากนะฮะไม่น่าเกลียดดูแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะครับน้อยมากเล็กๆน้อยๆนะกระจกข้างนะฮะมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆเนาะมือจับมี Smart Entry ให้2ฝั่งมีฟิล์มให้รอบคันนะดูแล้วโดยรวมคันนี้มีแค่ฝากระโปรงเท่านั้นเองที่สะเก็ดหินเยอะนะครับที่เหลือขัดได้ ล้อหลังซ้ายครับ หลังซ้ายก็ได้ดิสเบรกเหมือนกันนะฮะก็โดยรวมถือว่าสวยมีเบียดฟุตบาทนิดเดียวนะฮะอันนี้ขายตามสภาพปล่อยไปตามธรรมชาติไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันก็รวมๆ 90% ยังดูดีนะครับ ยางโยโกฮาม่าปี 2019ปี 21 โทษพร้อมตัวรถฮะออกจากโรงงานพร้อมตัวรถดอกยังเต็มยังสวยยังค่อนข้างลึกไปตามนี้ได้เลยนะครับซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมนะครับล้อหน้าซ้ายครับสวยครับ นะครับสมบูรณ์ดีไม่มีถลอกอะไรนะครับยางโยโกฮาม่าปี 2021 นะครับดอกก็ยังเหลือเยอะครับดอกยังค่อนข้างเต็มค่อนข้างลึกค่อนข้างสวยเลยซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิม โครงสร้างหลักกันต่อฮะหลังซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงามเสากลางซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูหัวน็อตด้านในเดิมๆครับไม่มีถอดไม่มีขยับไม่มีถอดไม่มีขยับฮะ สติกเกอร์เอาใหม่สติกเกอร์เรียบเนียนอยู่สวยงามอยู่ครบนะฮะ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาามตลอดทั้งแนวนะครับสวยงามแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะ ภาษีหมดเมื่อไหร่กรกฎาไปตามนี้ฮะยังเหลืออีกหลายเดือนไปตามนี้เลยด้านหน้ากระจกเดิมของ Mazda พร้อมฟิล์มรอบคันไปดูเครื่องยนต์กันมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะตัวนี้จะมาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะครับ Skyactiv 165 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ออโต้ 6 สปีดฮะรองรับได้ถึง E85 อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 14 โลลิตรนะฮะ ไมล์แท้ 60,000 โลรถบ้านมือแรกมือเดียวไม่เคยติดแก๊สครับอ่ะมาโครงสร้างด้านขวาฝั่งคนขับฮะ ซอกด้านในน็อตเดิมทุกตัวรูกลมคมกริบแก้มขวามียางบังอยู่เดี๋ยวขออนุญาตแหวกให้ดูเล็กน้อยนะฮะ เอ๊ะ น็อตเดิมฮะไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับ เบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามซับในรูกลมคมกริบนะฮะแชสซีสวยงามคานหน้ารุ่นนี้เป็นเหล็กสีดำครับก็เม็ดอาร์คสวยงามเป็นทั้งส่วนที่เป็นเหล็กผสมกับพลาสติกก็สวยเดิมไม่มีชนหนักนะฮะ อ่ะน็อตเดิมๆอ่ะแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะครับ ซอกในด้านซ้ายอ่ะรูกลมคมกริบฝั่งนี้อ่ะแหวกหน่อยแก้มซ้ายฮะน็อตเดิมครับไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะซอกในก็น็อตเดิมรูกลมคมกริบฝากระโปรงก็น็อตเดิมครับไม่มีขยับไม่มีรอยถอดผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทแผ่นกันร้อนยังสวยยังดูดีนะแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามฝากระโปรงแท้สลักโลโก้ Mazda แบบนี้นะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวเลยนะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงแนวรูกลมคมกริบน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับจากตรงนี้มองเห็นเลขเครื่องยนต์ชัดๆเลยเดี๋ยวจะชี้ให้ดู PE 50272446 นะฮะไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าอ่ะสภาพเครื่องถือว่าใสมากเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันไปปกติตัวเริ่มต้นค่ายอื่นออปชั่นไม่เยอะนะแต่ตัวนี้ตัวเริ่มต้นจริงแต่ออปชั่นยังให้มาเยอะมากนะครับได้เบาะไฟฟ้าเลยนะครับที่คนขับได้เบาะไฟฟ้ามีดันหลังด้วยเนื้อเบาะที่เห็นนี้เป็นเนื้อเดิมโรงงานสวยกริบเลยนะฮะเป็นหนังแท้สเปคเดิมโรงงานฟอกขึ้นมานี่สวยเนียนใสเลย นะครับสวยมากๆนะฮะ แล้วก็แผงประตูก็สวยนะครับดูดีเลยฮะใช้วัสดุสีดำผสมกับสีน้ำตาลเท่มากๆนะครับ กระจกเจ้าของเดิมให้ฟิล์มมาเป็นฟิล์มเซรามิกด้วยของ Ultimate ยังสวยมากๆนะครับ ประตูหลังขวาครับเปิดมาแล้วฟิล์มสวยมากนะครับแผงประตูใสมาก คันนี้ขับคนเดียวฮะ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับขับคนเดียวการตกแต่งผมชอบนะครับตามขอบตามอะไรเขารู้จักใช้วัสดุที่ค่อนข้างหรูหราไฮโซ นะครับด้านหลังนะครับผมว่าหมอน3ตำแหน่งเนื้อเบาะที่เห็นนี่สวยมากๆเนียนตาจริงๆเป็นเนื้อเดิมโรงงานฟอกขึ้นมาสวยใสมีรูติดตั้งคาร์ซีทให้เสร็จสรรพมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ สวยแล้วก็ตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขนนะครับกับร่องวางแก้วน้ำเบาะพับได้ครับ60-40 พับแยกได้ นะพับ อาจจะไม่ถึงกระราบซะทีเดียวแต่ก็พับแล้วก็เอามาขนของได้นะครับ ด้านหน้าจะต้องขึ้นหน้านิดหนึ่งถ้าจะพับนะครับ แผงท้ายครับ แผงท้ายสวยครับดูดีไม่มีถลอกไม่มีอะไรดูแล้วไม่ได้ขนของอะไรกันรุนแรงใช้งานค่อนข้างถนอมนะครับ ด้านหลังนะฮะวัสดุด้านในก็ยังสวยมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะวัสดุด้านหลังจะเป็นสักหลาดพลาสติกอะไรถือว่ายังดูดีริ้วรอยถือว่าน้อยมาก นะครับดูแล้วไม่ได้ขนของอะไรรุนแรงนะครับตัวเบาะพับได้ อาจจะไม่ถึงกับราบ นะห้องโดยสารมาสด้าจะต้องเฉลี่ยกันหน่อยนะฮะ <laughs> เรื่องห้องโดยสารจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่อ่ะโอเคก็พับราบลงมาได้ ไม่ถึงกับราบซะทีเดียวแต่ก็ถือว่าพับได้เยอะนะฮะจะเอามาขนของก็พอได้อยู่ นะครับอึ๊บอ่ะ แผงประตูหน้าหลังซ้ายนะฮะก็สวยเนียนใสกริบกริบฟิล์มก็สวยมากนะครับเนื้อเบาะครับเดิมโรงงานฟอกขึ้นมาสวยมากๆนะครับนะประตูหน้าซ้ายครับเปิดมาแล้วก็สวยครับวัสดุต่างๆเนียนกริบเลยฟิล์มเซรามิกของ Ultimate สวยมากเบาะหน้าซ้ายจะเป็นเบาะธรรมดานะฮะ ได้เนื้อเดิมโรงงานสวยมากๆเนียนตาจริงๆอ่ะไปลองขับกัน อ่ะมาเลยฮะมาเลยฮะคันนี้เป็นตัวเริ่มต้น 2.0 C แต่ออปชั่นถือว่าให้มาเยอะมากๆนะฮะ ปุ่มสตาร์ทครับเหมือนกันนะฮะเหมือนตัวท็อปเลยกุญแจ Immobilizer นะฮะกุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับเลขไมล์ 60,000 พอดีเลยนะครับปี 21 แถมมีแอร์ออโต้ให้ด้วยนะฮะปรับความแรงได้ 7 ระดับ มีปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาด้วยเยี่ยมเลยนะครับนี่นะฮะ มีไล่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบนะฮะคอนโซลด้านหน้ากันก่อนฮะคอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้มาแบบหรูหราไฮโซเลยเพราะว่าใช้วัสดุแบบ soft touch นุ่มๆสีโกโก้ สีออกช็อกโกแลตเลยนะฮะสวยมาก นะครับแล้วก็แอร์แบ็กเดี๋ยวนับให้นะฮะด้านหน้า2ใบ นะครับ ที่เบาะมีไหมเนี่ยที่เบาะอีก2เป็น4นะครับ เท่าที่เห็นด้วยตาที่เสาอีก2เป็น6เท่าที่เห็นด้วยตา6ใบโดยประมาณนะ6ใบที่ผมเห็นนะ6ใบพร้อมกับเบรก ABS นะฮะ หน้าจอกันบ้างฮะหน้าจอรุ่นนี้มาแบบรุ่นใหม่ละเป็นจอแนวนอน wide screen นะครับ สัมผัสไหมไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ระบบสัมผัสนะต้องหมุนตรงนี้นะครับหมุนตรงนี้ก็คล้ายๆ Mazda 3นะคล้ายๆพวก CX-3 Mazda 3 CX-5 เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่แป้นของ Mazda จะมี ปุ่ม control อยู่ตรงกลางนะหมุนก็แบบนี้นะฮะ ก็ระบบความบันเทิงก็ตามมาตรฐานนะฮะต่อมือถือได้ต่อบลูทูธเล่น FM AM นะครับเล่นเพลงจากมือถืออะไรได้ตามปกติ นะครับ แต่รุ่นนี้เสียดายอย่างหนึ่งคือไม่มีกล้องหลังให้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมติดแยกให้ละกัน เดี๋ยวผมติดกล้องถอยหลังแยกให้ นะครับ เล่นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ มี FM ใช่ไหม FM AM เนาะแล้วก็อะไรกัน เมนูเหรอเดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ย ก็ Bluetooth USB นะ ประมาณนี้นะ กล้องหลังไม่มี ให้ มีแต่เซ็นเซอร์ เดี๋ยวติดเพิ่มให้นะครับด้านล่างกันบ้างนะฮะ ก็จะมี USB มาให้นะครับ ช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆ ตรงกลางนี้ร่องวางแก้วน้ำยังสวยมาก เกียร์ออโต้6 speed คันเกียร์หัวเกียร์ยังสวยดูดีเลยนะครับ มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตด้วยนะฮะ แล้วก็มีmanual mode นะครับ ลดเกียร์เพิ่มเกียร์ได้ด้วยเยี่ยมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold อะไรมีให้นะ เยี่ยม โอเค ที่เท้าแขนเป็นสีช็อกโกแลตนุ่มๆนะฮะ เลื่อนได้ไหมได้นิดหน่อยประมาณนี้แค่นี้ อ๋อ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ด้านในเป็นเก๊ะ มีช่องเก็บเหรียญเก็บของอะไรนี่น่าจะยกได้โอเค มี USB มาให้นะฮะ แล้วก็ power outlet 12 โวลต์มาให้โอเค ก็สะดวกสบายนะครับ พวงมาลัยฮะ มี Cruise Control ให้ด้วยนะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ให้ Cruise Control มาด้วยนะฮะ Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์อะไรก็มีโลโก้สวยๆ เล็กๆ น่ารักแบบนี้เลยนะฮะ วัสดุต่างๆ ยังสวยยังสมบูรณ์ยังดูดี เนื้อพวงมาลัยสวยเนียนกริบ นะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลงขึ้นลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังได้ครบเลยฮะสี่ทิศทางนะฮะ กระจกไฟฟ้าครับ 4 บาน ออโต้ทั้ง 4 บานด้วยฮะ เยี่ยมเลยนะครับ นี่ได้ออโต้ครบเลยนะ ทั้ง 4 บาน โอ้เยี่ยมเลยทั้ง ทุกบานนี่ออโต้หมด แล้วก็central lock มีนะฮะ แล้วก็กระจกข้าง เหมือนจะมี blind spot sensor ด้วยนะฮะ ตัวนี้แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ได้ blind spot sensor มาด้วยเยี่ยมเลยนะฮะ แล้วก็มีปุ่ม iStart iStop TCS off น่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัวนะฮะ แล้วก็เพิ่งเห็นนะฮะเบาะไฟฟ้านี่มี Memory 2 จุดด้วยนะ นี่คือตัวเริ่มต้นนะฮะ ได้เบาะ Memory 2 จุดด้วยเยี่ยมเลย กระจกมองหลังแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ แต่ได้กระจกมองหลังแบบตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติด้วย โอ้ สุดยอดเลย แล้วก็โอ้คันนี้มีกล้องหน้าแบบของแท้จาก Mazda เขาแถมมาให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมาก ไม่แน่ใจว่าตามสเปคเขามีหรือเขาซื้อเพิ่มก็ไม่รู้นะ แต่ว่าติดให้เรียบร้อยแล้วเขาไปตามนี้เลยนะครับ ด้านบนจะมีไฟส่องสว่างเป็นไฟขาวนะฮะคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็แต่ของมาด้าจะแปลกอย่างหนึ่งคือไฟตรงกลางจะไม่มีสวิตช์นะฮะ เขาจะใช้ไฟร่วมกับใช้สวิตช์ร่วมกันเลยทั้งหน้าทั้งกลางเนี่ยใช้อันเดียวกันนะครับ ช่องเก็บแว่นมีให้นะครับค่อนข้างใหญ่สวยเลย ที่บังแดดมาด้วยสีเทานะฮะ มีกระจกแต่งหน้ามีไฟส่องสว่างเป็นไฟขาวด้วยเยี่ยมเลยนะครับ เพดานสวยใสกริบกริบแน่รถค่อนข้างใหม่ปี 21 เพดานเนียนมากนะครับ เก๊ะซ้ายนะครับ ด้านล่าง เจ้าของเดิมให้อะไรมา ขอดูสำเนาก่อนนะครับ คันนี้ผ่อนกับทิสโก้ครับ มือแรกมือเดียวผู้หญิงขับฮะเดี๋ยวปิดชื่อก่อน โมเดลผลิตปี 2021 แท้นะครับ ป้ายกรุงเทพ นะครับ จดทะเบียนก็ปี 2021 สีเทาเดิมโรงงานนะฮะ เลขตัวถัง MM8DM ลงท้ายด้วย W115320 เลขเครื่องยนต์ PE 50272446 เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 165 แรงม้า มือแรกผ่อนกับทิสโก้อ่ะ เล่ม มีให้ด้วยนะครับ เยี่ยมเลย มีแฟ้มให้ครบ คู่มือมาสด้าเล่มบางจ้องเลยนะฮะ <laughs> มาแบบทรงวัยรุ่นนะฮะ แบบนี้มีให้นะคู่มือ สมุดเช็คระยะมีให้นะฮะ ผู้หญิงฮะผู้หญิง นะครับ มือแรกมือเดียวออกรถนี่เมษาฮะ 2021 นะครับ เมษา 2021 เพราะฉะนั้นคันนี้ warranty ห้างยังเหลือไหมเดี๋ยวนับให้ 22 23 24 ก็จะหมด warranty เมษา 2024 คือปีหน้านะฮะ ยังเหลือ warranty ห้างอีกปีหนึ่งนะครับ ประมาณปีหนึ่งโดยประมาณ ออกที่มาสด้าพระราม 7 นะครับ อ่ะ สี Machine Grey Machine Grey Metallic นะฮะ เลขแชสซี MM8DM 2 ลงท้ายด้วย W115320 เลขเครื่องยนต์ PE 50272446ดูแลรถก็โอเคครับ ครบถ้วนใช้ได้เลยฮะ เข้ามาตลอดล่าสุดก็เพิ่งเข้าเมื่อตอน 50,000 โลนี่เอง เมื่อธันวาคมปีที่ผ่านมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วไส้กรองแหวนรอง น้ำมันน้ำยาล้างหัวฉีดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไมล์60,000พอดีนะฮะ ก็ถึงกำหนดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมรอลูกค้า ก่อนออกรถเดี๋ยวเอาเข้ามาสด้าให้ละกันนะมันถึงรอบพอดี10,000โลพอดีจากที่ล่าสุด 50,000นะเดี๋ยวขายได้ก็เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ให้ก่อนส่งมอบนะครับ ไปลองขับกันดีกว่าไป ออกตัวก็แรงฮะ165 แรงม้าพละกำลังเหลือๆเลย นะครับ ระบบเบรกยังดีเยี่ยมครับ แอร์เย็นสบาย นะครับ ห้องโดยสารก็ถือว่าโอเคนะมาสด้านี่เขาจะแบบออกแบบกระทัดรัดพอดีพอดีทรงวัยรุ่นนะครับ อ่ะ กล้องหลังเดี๋ยวผมติดเพิ่มแยกให้ต่างหากละกันนะฮะ เสียดายอย่างหนึ่งแม่น่าจะให้กล้องหลังเรามาหน่อยนะสำหรับตัว C นะครับ แต่มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ โอเค แล้วก็พวงมาลัยฮะก็ตามสไตล์ฮะก็ไม่หนักนะฮะแต่ก็ไม่ได้เบาวิวนะก็จะแน่นๆหน่อยนะแน่นๆกระชับ firm ๆจับแล้วมั่นใจตามสไตล์นะครับ ปั๊บทดสอบวงเลี้ยวกันหน่อยฮะมา วงเลี้ยวครับเป็นไง ค่อนข้างแคบนะครับกับรถได้ดีครับถือว่ายังมีความคล่องตัว นะฮะ ผมเพิ่งสังเกตด้านหน้าคนขับนะฮะ เพิ่งเห็นว่ามันมีจอ HUD Display อยู่ด้านในด้วย คือมันจะเป็นตัวบอกความเร็วสะท้อนขึ้นมาจากตรงเนี้ยไปที่กระจกเราคล้ายๆ พวกตัวท็อปเลยนะครับ มีมาตรวัดเรืองแสงสะท้อนที่กระจกด้วย โอเค ถือว่าออปชันให้มาไม่น้อยเลยนะฮะ มาถือว่าออปชันนี้ให้มาไม่น้อยเลยนะ เดี๋ยวไปดูเลยแล้วว่าวันนี้ราคาเหลือเท่าไหร่นะฮะไปMazda CX-30 นะฮะ โอ้ รถเก๋ง Hatchback ในสไตล์ crossover เท่ๆ นะฮะ ปี 2021 คันนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ 2.0 C ไมล์60,000 ฮะ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา เป็นปี 2021 แท้ ๆ เลยนะ ตัวนี้เป็น 2.0 C ตัวเริ่มต้นนะ รถใหม่ป้ายแดง 989,000 บาท อ่ะ วันนี้ฮะ Walk in หน้าร้านเราขาย 779,000 บาท และพิเศษเช่นเดิมฮะสำหรับคนติดตามคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีฮะ ราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 759,000 บาท เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เหมือนเดิมฮะ ยังมีwarranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการ ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะรถเข้าศูนย์ มาสด้า เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยMazda CX-30 นะฮะ โอ้รถเท่มากเลยนะไมล์60,000 มือแรกมือเดียว ไม่อยากให้พลาดฮะ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจ ภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.